สวัสดีค่ะ Bella ลูกสาวป้าหมอค่ะ วันนี้ก็พบกับ Bella ในช่องโหราพยากรณ์ชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาพบกับ Bella ใน อี พี ที่สามแล้วนะคะทุกคนสำหรับ อี พี ที่สามนะคะ Bella จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคิ้วของเรานั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่าคิ้วเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในองค์ประกอบของใบหน้าเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาเปรียบกันว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้านั่นเองค่ะ คิ้วจะดูดีและสวยงามอยู่เสมอเห็นไหมคะ ลักษณะของคิ้วแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป คิ้วอาจจะไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นมงกุฎของหน้าได้เพียงอย่างเดียวนะคะ คิ้วยังบ่งบอกเกี่ยวกับลักษณะของชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองได้อีกด้วยนะคะ วันนี้ Bella ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับลักษณะของคิ้วที่ดีตามโหราศาสตร์ค่ะ ถ้าอย่างนั้น ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ แล้วก็ลองดูนะคะว่าคิ้วของท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยเหมือนกับที่ Bella ได้บอกหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ คิ้วที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคิ้วที่มีรูปลักษณะเรียวยาวจนไปถึงหางตาเลยนะคะ สุดหางตา นั่นจะเป็นคนที่เป็นเจ้าแห่งโภคทรัพย์ทั้งปวงค่ะ มีเป็นคนมีวาสนาดี มีเกียรติยศชื่อเสียง ชีวิตในอนาคตนะคะ ก็จะพบแต่ความราบรื่น แจ่มใสตลอดไปค่ะ มาต่อกันที่คิ้วที่สองนะคะ จะเป็นคิ้วที่มีลักษณะหักมุมค่ะ คิ้วหักมุมนะคะ บ่งบอกถึงคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการบริหารเงินและการบริหารงานที่เก่งค่ะ มีความเข้มแข็งมานะอดทน จิตใจค่อนข้างจะโหดเหี้ยมใจแคบนิดนึงนะคะ แบบที่สามนะคะ ก็จะเป็นทรงคิ้วยาวสวยงามแบบผู้หญิงบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นคิ้วที่มีความระเบียบสวยงามนะคะ บ่งบอกถึงชีวิตที่มีแต่ความสุข ฐานะดี เป็นผู้ที่มีเกียรติ อายุยืนยาว เป็นคนที่ใจเย็นสุขุมรอบคอบมองการไกลค่ะ เป็นทรงคิ้วที่ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ก็ชอบเติมลักษณะคิ้วแบบนี้กันเยอะมากค่ะ เป็นคิ้วยอดนิยมกันเลยทีเดียวเลยนะคะ ตบมือจ้า ต่อมาเป็นแบบคิ้วที่สี่นะคะ ก็จะเป็นคนที่หัวคิ้วใหญ่และค่อนข้างจะบางมากค่ะ ผู้นั้นนะคะจะมีจิตใจที่สูง มีอารมณ์เย็น และประกอบไปด้วยความเมตตาไม่เอารัดเอาเปรียบเพื่อนฝูงนะคะ ชีวิตในครอบครัวจะมีแต่ความสุข ต่อไปภายภาคหน้าจะเจริญขึ้นด้วยทรัพย์สินและเงินทองตลอดไปค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นตบมือรัวๆให้กับคนที่มีคิ้วอันบางเบาด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่คิ้วแบบที่ห้าเลยนะคะ เป็นคิ้วแบบสั้นค่ะ เป็นคนที่มีอารมณ์ค่อนข้างจะร้อนนะคะ ทะเยอทะยาน มุทะลุดุดัน รักความอิสระ อารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่ายทีเดียวเลยค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์เร่าร้อนต่อเพศตรงข้ามมากนะคะ เลขอย่างค่ะ จะมีทรัพย์สินมากมายทีเดียว ฐานะร่ำรวย อันนี้ Bella ให้ห้าดาวไปเลยจ้า รัวๆ ตบมือรัวๆค่ะ เรามาดูคิ้วสุดท้ายกันนะคะ เป็นคิ้วคิ้วโก่งตาคมคิ้วโก่งค่ะ เอาหมายถึงว่าจะเป็นคิ้วเกี่ยวกับนักธุรกิจที่ชาญฉลาดค่ะ มีความเด็ดขาดและมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก อาชีพที่เหมาะสมนะคะ คือการซื้อมาขายไปค่ะ จะเป็นค้าขายเกี่ยวกับที่ดินหรือเล่นหุ้นได้ทีเดียวค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้สำรวจใบหน้าของตัวเองหรือยังคะว่าตรงกับอันไหนบ้าง ตรงกับข้อไหนบ้าง วันนี้นะคะ Bella ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้ววันแล้วคลิปต่อๆไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Bella ก็ขอมาขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Bella ด้วยนะคะ เพื่อ Bella จะได้มีกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Bella ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ